ดงบางยุคใหม่
ครับตามกันต่อครับพี่น้องครับกับกุ้งอีสานบังแรกครับบังที่หนึ่งครับกุ้งอีสานครับ ลุ้นกันชมกันเลยครับพี่น้องครับผลงานจะเป็นจังไดครับสดใสสาบซาบ่ครับกุ้งอีสาน
เอาไว้เขากรุงอีสานไว้เขา
บังแรกครับมันนี้มากโดยกันสองบังครับกุ้งอีสานครับผลงานสีไปแบบไหนครับจะไปแบบโหดมันฮาหรือว่าสดใสสาบซาครับกุ้งอีสานครับพี่น้องครับลุ้นเลยครับ
แห่
พี่เลี้ยงลงจากฐานเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ครับ
ลอง ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆไปงาน
57นะ
กุ้ง อีสานสมพงษ์รถเกี่ยววัน
47
แห่จงโชคดี
47 นะ 47นะค่ะ47นะเขาเก่งนะ
2 1 ไป
47นะ
ครับกุ้งอีสานครับพี่น้องครับ อ้อนครับอยากอ้อนนะพี่น้อง
ไหล ไหล
เรียบร้อย
ไหลเอ้ย โอ้ ยอย่าหายแล้ว
ไหลครับพี่น้องครับโอ้ยกุ้ง
อย่าหายแล้ว มาเบรกได้ขวางได้ในองศาพอสูงนะครับตอนงานสมพงษ์ รถเกี่ยวตอนนี้ต้นเนี่ยนะครับ
ครับกุ้งอีสานครับพี่น้องครับโอ้ผาทาเสียที่แล้วครับพี่น้อง
ได้นะครับน่าเสียดาย
อ้อนบ่ครับพี่น้องครับ
ไฟไปสุดยอดรุนแรงแล้วก็ไหลนะครับ
ทีมงานทำดีที่สุดแล้วครับพี่น้องครับกุ้งอีสาน
โอ้ยน่าเสียดาย
ต้องไปฟังต้นย่าง
เบิ่งกันไปติดตามกันไปท่าน
ครับ
ลงรถเกี่ยว
องศาเป็นร่องครับพี่น้องครับกุ้งอีสานครับ ทีมงานทำดีที่สุดแล้วครับหมุนเวลาเลยครับพี่น้อง